เอ่อ เอ่อสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่นเกมแบบนี้กันนะคะ เอ่อขอเรียกว่า furry ละกันรู้แค่นี้เลยค่ะ นอกจากเล่นไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถ้าหนึ่งชั่วโมง <laughs> อัดไม่ได้อีกเหมือนอย่างคลิปที่แล้ว ก็เสียไป ค่อยๆเล่นค่อยๆไปนะคะ อืมได้ยินเสียงชัดเลยเออแหลกเออเออ อืมปุ่มเก่า อืมก็โอ้ยแหลก โอ้ยหัวแล้วอะเรา เออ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 เข้าไปเออเข้าไป เอ้ฮะ I U F K F K Oh my god A F K เตรียมบัตรไว้ด้วยเผื่อมี furry มา อืม เฮ้ฮะ ฮะเมื่อกี้เห็นอะไรเห็นไหมปะมันเหมือนแบบ อืมแบบมันทะลุได้อ่ะ อ่ะสงสัยไหมทำไมหนูถึงเข้าไปนั้น เดี๋ยวก็รู้เองถ้าใครรู้ตรงนี้ว่าที่จะไปไหนก็บอกด้วย เพราะแบบอืมปิดไฟเหรอคะทุกคน เออ แป๊บนะ ว้าว ได้แล้ว โอเค โอ้ยแหลก ดิปปิ้ง จาก furry เว ถ้าใครในเหตุการณ์นี้ และกูจะฆ่าฉัน แค่นั้นแหละ อืมปกติดีนะไม่มีอะไรหรอกโอ้โห เย้ทุกอย่างมีหูฟังด้วยเย้เย้เย้ พอดีว่ามีคนพาไปฮ่าฮ่าก็เลยรู้เลย เฮ้ยเกลียดทีมมนุษย์ว่ะเกลียดทีม furry มากกว่า เพราะว่าชอบฉลาม furry เดินไปทางซ้าย อยากมาเชื้อปูโรอ่ะวันนี้ไม่ใช่ปูโร สีเหลือง กด กด อ่า มาอยู่ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยแลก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 เออแลก โอ้ยอะไรมันจะแหลกขนาดนั้น ทดสอบหูฟัง เสียงโคตรดี เพลงโคตรคุ้นๆเลย ถ้าถ้าใครอยากจะพี่ก็แอดเลยเพราะว่าพี่เป็นคนไทยแล้วก็จะมาชวนเต้น ชวนเต้นตรงนั้นน่ะสมัยก่อนนะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะตรงกลางที่มันแบบตรงนั้นน่ะเออ อืมพี่ขอ เปลี่ยน เอ่อเป็นเท่านี้ก่อนนะคะ ก็แบบ อยากทำคลิปโอ้โคตรแหลกก็เลยแบบทำคลิปแบบ สั้นนะคะ